สวัสดีครับ วันนี้ C THRU มาอยู่ในรูปแบบของพอดแคสต์กันอีกแล้วนะครับพี่เลี้ยว
ครับ สวัสดีครับพี่จุ๊บครับ
วันนี้เราชวนคุยกันเรื่องอะไรดีครับพี่
อันนี้จริงๆไม่ใช่ข่าวใหม่มากนะครับ ปีนี้เนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญของ ไอ ที Enterprise นะครับ หลายคนเนี่ยเวลาเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวเนี่ยก็มักใช้ Windows กันเป็นเรื่องปกตินะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในองค์กรจำนวนมากเนี่ยก็ใช้ Windows Server กันอยู่ด้วยในองค์กรนะครับ แล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมา Microsoft ก็ประกาศออกมาว่าเขากำลังจะเริ่มเอา Windows Server สองพันยี่สิบสอง เนี่ยออกมาให้ทุกคนลองใช้งานกันแล้วนะครับครับ
พี่เลี้ยวเดี๋ยวขอยกมือ สองพันยี่สิบสอง ครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพี่เลี้ยว
ใช่ครับ อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาตั้งชื่ออย่างนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ออกรุ่นตัวจริง มันยังเป็นรุ่นพรีวิวอยู่
โอเคโอเค
แต่ว่าผมไม่รู้ไงว่าเขาจะออกปีนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ชัวร์ครับ
พี่เลี้ยวไม่ชัวร์แต่ผมมีคนชัวร์ วันนี้เราชวนน้องมาด้วยสองคนครับ
อ่า
คือน้องหนิงกับน้องทอนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
ครับ สวัสดีครับ
เอาเริ่มความสงสัยแรกของพี่เลยนะ ทำไมต้องเป็นเลข สองพันยี่สิบสอง นะ ทำไมไม่สองศูนย์สองหนึ่ง
อ่า
อ่ะ
โอเคค่ะ หนิงก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เคยสงสัยนะคะ จนมาทำ Product Microsoft เราก็ได้ความชัดเจนว่าจริงๆแล้วอ่ะงาน Ignite เมื่อต้นปีที่ผ่านมาที่ Microsoft เปิดตัว Windows Server สองพันยี่สิบสอง ที่เป็น Public Preview อะนะคะ Roadmap จริงๆอะค่ะจะประกาศในตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ด้วย
อืม
Microsoft อะค่ะเขาคิดปิดปีที่ หนึ่ง กรกฎาคม ซึ่งตอนเนี้ยวันเนี้ยนะวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมคือ Fiscal Year สองพันยี่สิบสอง ของ Microsoft แล้ว ซึ่งณวันที่เปิดตัวคือช่วงตุลาเนี่ยก็จะเป็นปี
อ๋อ
สองพันยี่สิบสอง แล้ว ก็เลยเป็น Windows Server สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้เอง คือเป็นตามปีปฏิทินปีการ
ปีการเงิน
ปฏิทินของ
เงินของ Microsoft นี่เอง
อ่า ครับ สำหรับคนที่ไม่อยู่ในโลกการเงินก็อาจจะงงนิดหนึ่งก็คือบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะมีวันที่ปิดบัญชีเนี่ยตัดกำไรขาดทุนไปรอบปีเนี่ยเป็นปีเหมือนเราปกติเนี่ยแหละครับ แต่ว่าหลายบริษัทในต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่ตัดที่สามสิบเอ็ดธันวาเหมือนที่เราจะใช้กันอยู่นะครับ เขาอาจจะตัดเดือนอื่นก็ได้ที่เป็นปีบัญชีของเขานะครับ
ครับ
เวลาผมอ่านข่าว ไอ ที ของแต่ละบริษัทงงนิดนึงนะครับ ว่าบริษัทอื่นเนี่ยขึ้นปีใหม่บางบริษัทจะไม่ขึ้นปีใหม่เงี้ยครับ ก็จะเป็นเรื่องมึนงงในโลก ไอ ที ต่างประเทศนิดนึงครับ
ทีนี้ประเด็นอีกประเด็นนึงที่น่าสนใจครับ ก็คือว่าวันที่เขาประกาศว่าเขาจะมี Windows Server สองศูนย์สองสอง เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า Long Term Servicing Channel จริงๆผมมาจากสาย Linux เนี่ยผมก็เอ๊ะศัพท์นี้คุ้นๆนะ แอล ที เอส เหมือนกับใน Linux บางเวอร์ชันเลย น้องหมีครับมันเหมือนกันไหมครับไอ้หรือว่ามันมีความต่างกันยังไง บุคลิกของตัว Long Term Servicing Channel ของ Microsoft อะครับมันเป็นยังไงอะครับ
ค่ะ คือตั้งแต่ Windows สองพันสิบเก้า ขึ้นมานะคะ Microsoft อะค่ะ ก็มีออกเวอร์ชั่นในรูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งจะมี cycle ในการออกก็คือถ้าเป็น long term นี่ก็ สอง ปี สาม ปีเนี่ยออกทีนึง แต่จะมีช่วงที่อัปเดตทุกๆ ครึ่งปีที่เรียกว่า semi annual นะคะ ทุกๆ ครึ่งปีก็จะมีเป็นเวอร์ชันเป็น build แต่ว่าเลขเวอร์ชันของเซิร์ฟเวอร์อะค่ะ จะไม่ได้เปลี่ยน อย่างเช่นที่ผ่านมาก็คือมันจะมีเวอร์ชันที่เป็น long term เป็น Windows สองพันสิบเก้า นะคะ ต่อมาก็จะเป็น semi annual ที่ปีที่เป็นเลข build build ของเวอร์ชัน Windows นะคะ จะไม่ได้เปลี่ยนเป็น Windows Server สองพันยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาปี สองพันยี่สิบสองอะค่ะ ก็ครบรอบ long term ของเขาแล้ว เขาก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็น Windows Server สองพัน พันยี่สิบสอง
อืมแล้วอายุของการ support นานนานขึ้นด้วยไหมครับ เห็นปกติใน Linux เนี่ยเขาก็จะประกาศเลยบอกว่าไอ้เวอร์ชันที่เป็น
อ่า
แอล ที เอส นะเขาจะ support เวอร์ชันเนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ยห้าปีแน่ๆเขา commit อะไรเงี้ยเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันค่ะ ลักษณะเหมือนกัน
อืมถ้าเป็น long term servicing channel ของ Microsoft เองนะเวอร์ชันนั้นเขาก็จะ commit เหมือนกันว่าจะ support ห้าปี
อันนี้ผมเห็นอยู่ก็คือ Microsoft เนี่ยจริงๆแล้วเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใจดีมากเรื่อง support นะครับ ก็คือเขาให้ support แบบ mainstream ซึ่งหมายถึงการแก้บั๊กการอะไรด้วยเนี่ยทั้งหมด ห้า ปี แล้วก็มีการ support แบบ extended ผมเข้าใจว่า extended หมายถึงการ support เฉพาะการออก patch เฉพาะ patch security เท่านั้น บั๊กเบิร์กอะไรจะไม่แก้ให้แหละเนี่ยอย่างเงี้ยครับต่อไปอีก
อืม
ห้า ปี
โอ้น่าสนใจมากครับ ทีนี้มีฟีเจอร์อื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ค่ะ ในวันที่เปิดตัว Ignite นะคะ ก็จะมีฟีเจอร์เด่นๆ ที่น่าสนใจอยู่ประมาณ สี่ หัวข้อหลักๆ นะคะ ที่ Microsoft announce ออกมานะคะ ก็จะมี หนึ่ง เรื่องของ Security นะคะ แล้วก็มีเป็นฟีเจอร์ที่สามารถ integrate กับ Azure ได้ดีขึ้นง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีมุมของที่เป็น Service ที่เรียกว่า Azure Arc นะคะ ช่วยในการจัดการ แล้วก็มีเรื่องของตัว integrate กับ Container นะคะ พัฒนา Container แล้วก็มีเรื่องของตัวที่เป็น key อื่นๆนะคะ มันก็จะมี key หลักๆที่เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าจริงๆแล้วหน้าตาของ Windows Server สองพันยี่สิบสอง เนี่ย จะไม่ได้ต่างกับ Windows สองพันสิบเก้า มากนัก
อย่างหัวข้อแรกเนี่ยครับ Security เนี่ยเขาเปลี่ยนอะไรไปบ้างครับ
ฟีเจอร์หลักๆที่เพิ่มนะคะ เป็น Security Core Server นะคะ ก็คือจริงๆแล้ว Microsoft เนี่ยเขาก็มี Security แหละในมุมของเขา แต่เขา improve Security ขึ้นมาใน สาม dimension หลักๆนะคะ
ครับ
ก็จะมีเรื่องของ Simplify Security นะคะ Advanced Protection นะคะ แล้วก็ Preventive Defender นะคะ ในมุมของตัวหลักๆอะที่หนิงกระทอนนะคะ ได้ศึกษามาดู document ของ Microsoft มานะคะ จะมีเรื่องของหนึ่งเลยฟีเจอร์ของการใช้ ที พี เอ็ม Chip นะคะที่จะรองรับเวอร์ชัน
อืมครับ
สองจุดศูนย์ ขึ้นไปนะคะ
ผมเข้าใจว่าอย่าง ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ เนี่ย Microsoft เนี่ยตอนหลังช่วงหลังเนี่ยผลักดันหนักมากนะครับ อย่าง Windows สิบเอ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวมาเนี่ย แล้วก็หนึ่งใน requirement ก็คือต้องมี ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ บน mainboard ด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยลงไม่ได้นะครับ
แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งหลักๆนะคะ ที่หนิงมองว่าน่าสนใจก็คือในมุมของ Virtualization Based Security อะค่ะ มันจะ cover security ที่อยู่บน guest ของ host ด้วยบน วี เอ็ม ของ Windows Server ด้วย อย่างเช่นเราลงเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเป็น Hyper-V ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเวอร์ชันเก่าๆอะที่เป็น สองพันสิบเก้า เนี่ยก็อาจจะไม่ cover security อะเข้าไปบน วี เอ็ม ถ้าเราแชร์ วี เอ็ม ออกไป Public อาจจะโดนโจมตีได้ง่าย แต่พอเป็นเวอร์ชันเนี้ยค่ะ เขาจะ protect จุดนี้ด้วยค่ะ
อืมผมเข้าใจว่าเขา protect เนี่ยหมายถึงกระบวนการเทคนิคการใช้ Secure Core ใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือการ manage Windows Server สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่กล่าวข้างต้นก็คือตัว Azure Arc อะค่ะ
อืมครับ
ก็คือตัว Azure Arc นะคะ สามารถเป็น Software as a Service ตัวหนึ่งบน Cloud นะคะ เราสามารถ integrate Windows Server ที่อยู่บน On-Prem นะคะ ให้มา manage กับ Azure ที่อยู่บน Cloud ได้นะคะ โดยผ่านตัว Windows Admin Center ของเวอร์ชัน สอง พันยี่สิบสอง เนี่ยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้น้องทอนลองเปิดหน้าจอ Windows Server สองพันยี่สิบสอง ให้ดูนะคะ Admin Center ว่ามัน
ครับ
integrate กับ Azure Arc ยังไงนะคะ
อืม ครับ
อันนี้คือหน้าตาของ Windows Admin Center นะครับ หลายๆคนน่าจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เพราะว่าจากประสบการณ์ของผมนะครับ ผมยังไม่เห็นที่ไหนเอามาใช้แบบจริงๆจังๆเลย
อืมทำไมอ่ะ
ผมผมส่วนใหญ่ผมจะเห็นเขาจะ manage ผ่านเอ่อ Server Manager กันมากกว่า
อ๋อเป็น จี ยู ไอ ใช่ไหมอันนี้เป็นเว็บ
ครับ อันนี้มันเป็น web-based
โทษนะครับ ขอถามแบบคนไม่รู้
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่เราสามารถ manage ผ่าน Web Base ได้
ฟีเจอร์นี้มีมาตั้งแต่ Windows Server สองพันสิบหก แล้วนะครับ มันไม่เรียกว่าเป็นฟีเจอร์แล้วกันครับ มันเป็นโปรแกรมเพิ่มขึ้นมา เราต้องโหลดมาติดตั้ง
ในเวอร์ชันนี้มาในตัวหรือยังครับหรือว่าต้องโหลดเพิ่มเหมือนเดิม
ต้องโหลดเพิ่มเหมือนเดิมครับ ซึ่งในเวอร์ชันเนี่ยมันจะต่างจากเวอร์ชันก่อนๆ คือมันเพิ่มเรื่องการ integrate กับ Azure เข้ามาหลายตัวเลย
อืม
เวอร์ชันก่อนๆจะไม่มี เวอร์ชันก่อนๆเหมือนจะเราสามารถ manage ได้แค่แบบเป็นเครื่องที่อยู่ในโดเมนเดียวกัน เป็นเครื่องที่อยู่ในโดเมนเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ขึ้นไปอยู่กับบน
อืม
Azure ด้วย
มันทำอะไรได้บ้างครับ
ก็จะมี Hybrid Center ครับ เป็นตัวที่เอาไว้ลิงก์กับ Azure Arc อย่างที่พี่หนิงบอกเมื่อกี้
อืมครับ
รู้สึกว่าเท่าที่มองดูเนี่ย Microsoft พยายามจะพิสูจน์ว่าทิศทางของการขับเคลื่อนของโลกนี้กับคำว่า Hybrid Cloud เนี่ยมันเป็นจริงอยู่แล้วก็มันสามารถจะ seamless ระหว่างเครื่องที่อยู่บน on-prem แบบนี้ที่เรากำลังจะทำงานอยู่กับโลกของบน Cloud อยู่รู้สึกอย่างนั้นนะครับการที่เห็นหน้าจอแบบนี้อยู่
ครับ
อืม
มันมีการทำ Azure Backup เมนูที่อยู่ทางซ้ายหรือว่า Azure File Sync อย่างเงี้ยเอาท่านเดาจากเมนูที่เห็นเนี่ยนั่นแปลว่าเราสามารถ Backup ข้อมูลที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์เครื่องเนี้ยขึ้นไปอยู่บน Azure ได้จากเมนูตรงนี้เลย ซึ่งผมว่ามันลดขั้นตอนลดงาน Operation แล้วก็ตอบโจทย์ในมุมของการจะจัดเก็บข้อมูลหรือ Backup ข้อมูลได้
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจคือเขามีเพิ่มเรื่องการ migrate file share ครับบน On-Prem อ่ะให้ขึ้นไปอยู่บน
อืม
Azure แทนด้วย อันนี้ก็น่าสนใจ
อันนี้หมายถึงอันนี้หมายถึงยังไงครับ อย่างถ้าเป็น Windows Server File Share ปกติเนี่ย ผมก็แชร์ เอส เอ็ม บี ใช่ป่ะอยู่บนเซิร์ฟเวอร์
ครับ
แล้วพอเรา sync ขึ้นไปบน Azure แล้วมันจะเป็นยังไงครับ Client ก็ยังต่อเข้ากับเซิร์ฟเวอร์ตัวเดิม
จากที่ผมเคยลองทำ file share บน Azure นะครับ เราจะได้เป็น
ครับ
ยู อาร์ แอล มาใช้แทนครับ
อืม
แล้วก็ไป connect กับบน Azure ตรงเลย แต่อันนี้พอดีผมยังไม่ได้ลองเล่นดูว่าทำงานยังไง
แต่มาเริ่ม integrate กันได้แล้ว
ครับ แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจคือเรื่อง Virtual Machine เราสามารถ manage Virtual Machine ของ Windows Server บนหน้า Windows Admin Center ได้ด้วยนะครับ
อืม
เนี่ยครับ
อันนี้คือตัวมันเอง
อันนี้
on Hyper-V อยู่แล้วเราก็จะ manage วีเอ็ม
ใช่ครับ
ที่อยู่ใน Hyper-V อ๋อโอเคก็สะดวกนะครับ
แล้วคือผมมีอันนึงที่อยากให้ดู มันมีบางฟีเจอร์ที่สามารถทำได้มากกว่าบน Hyper-V Manager ด้วย
อืม
ว้าว <laughs>
แบบเนี้ยครับ อันนี้คือเราก็จะสามารถแบบเปิดปิดหรือว่า snapshot หรือว่าแบบ move วี
ครับ
เอ็ม delete วี เอ็ม ได้แค่นี้ แต่ว่าพอมาดูบน Admin Center อะครับ เขาเพิ่มเมนูมาให้เราอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถโคลน วี เอ็ม ได้ด้วย
ว้า
อืม
ครับ ซึ่งบน Hyper-V Manager เนี่ยไม่มี
ของเดิมจะโคลนได้เนี่ยต้องหยุดเครื่องก่อนอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ของเดิมใช้วิธี Export ออกมาก่อนนะครับพี่ แล้วก็ Import กลับเข้าไปใหม่
อ๋อ
เสียเวลากว่าครับ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้คือเขามีเมนูให้
แต่เมื่อกี้
พวก sysprep อะไรให้เราด้วยเลย
อืม
อ่า
อืมแอบเห็นว่าจะเป็น preview อยู่นะ
ครับแต่ยังเป็น preview อยู่
ยังไม่ทีวีอยู่
แต่ก็เป็นแนวโน้มว่ามันก็มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่บนนี้ให้เราได้เลือกใช้ได้
แล้วก็
ทุกเมนูมีคำว่า Azure เต็มไปหมดเลยผมมองกวาดกวาดกวาดหน้าจ
อ่า
<laughs>
อนี่คำว่า Azure เต็มไปหมดเลย
มีอีกอันนึงผมอ่านแวบๆว่าพี่ลิ้วเหมือนเขาจะ
ครับ
support ที แอล เอส หนึ่งจุดสาม แล้ว
ก็เป็นอันการอัปเกรดตามรอบครับเพราะว่า
ใช่ไหม อ่าซึ่งที แอล เอส หนึ่งจุดสาม
อ่า
เนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดเป็น current version ของ ที แอล เอส แล้ว
อันนี้เป็นข้อดีของที่ Microsoft ออกเวอร์ชัน ที ที อย่างทุกวันนี้นะครับ ก็คือเขา keep up กับ standard ซึ่งมันเปลี่ยนเร็วมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า นี่ย้อนกลับไปนิดหนึ่งสำหรับท่านไม่คุ้นว่า เอ๊ะ เราพูดอยู่ดีเราก็โผล่ขึ้นมาพูดถึง ที แอล เอส จริงๆ ที แอล เอส มันคืออะไร คนจะคุ้นชินกับคำว่า เอส เอส แอล ใช่ไหมพี่เลี้ยว
อ่าใช่
ใช่ไหมเอส เอส แอล เนี่ยเป็นยุคแรกๆที่เขาหยิบยกเอามาใช้ แล้วก็ที่เราคุ้นชินกันที่สุดก็คือการเอา เอส เอส แอล ไปประยุกต์ใช้กับ เอช ที ที พี Protocol ใช่ไหม เราก็เลยเห็นว่าเป็น เอช ที ที พี เอส ซึ่ง เอส เอส แอล มันก็เดินทางมาถึงอายุของมัน ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเราไม่ได้ใช้ เอส เอส แอล แล้วนะ แต่เราพูด เอส เอส แอล จนติดปาก
ครับ
ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เราใช้จาก
อ่าครับ
เอส เอส แอล ยุคถัดมาของ เอส เอส แอล คือ ที แอล เอส ใช่ไหม ที แอล เอส หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง และปัจจุบันก็จะเป็น หนึ่งจุดสาม
หนึ่งจุดสาม ครับซึ่งมันก็จะรองรับกระบวนการเข้ารหัสแบบใหม่ๆนะครับมากขึ้นนะครับผมเข้าใจว่ามีเทคนิคการเชื่อมต่อแบบใหม่ๆด้วย
อ่า ใช่
หนึ่งจุดสาม นี่น่าจะรองรับ Zero อาร์ ที ที อะครับที่เชื่อมต่อได้เร็วขึ้นด้วยอีกอย่างหนึ่ง
อ่า ใช่ครับ
อืมครับ
แล้วก็เอาพวก encryption algorithm ที่มีปัญหา
อ่า
ออกไปด้วยเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดในการที่หยิบเลือก
ครับ ครับ
encryption algorithm ตัวนั้นได้มาใช้ ในหมวดของ security น่าจะหอมปากหอมคอกัน พี่ริวครับ มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่เราน่าจะคุยกันเรื่องของ
ครับ
container ใช่ไหม รู้สึกว่า
ใช่ครับ
มันมีการประกาศบอกว่ามันมีขนาดที่พัฒนามากขึ้นที่แว่วๆมานี่จริงไหมครับพี่ริว
เขาก็ประกาศนะครับว่าขนาดของ Windows Container จะเล็กลงนะครับผมว่าขนาดของ Container เนี่ยแม้ดิสทุกวันนี้จะถูกก็ตามแต่ว่าในแง่ของ Dev เนี่ยการที่ Container มีขนาดเล็กเนี่ยก็ช่วยให้โปรแกรมเมอร์ happy ขึ้นนะครับว่าเวลาที่อัปเดตหรือว่าเวลาที่โหลด pull Container แต่ละทีเนี่ยมันไม่กินเวลานานเกินไปนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเอาแชร์ประสบการณ์เนี่ยจำได้ว่าเล่น Windows Container เมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย Image ของ Container ของ Windows ครับ ขนาด สี่ กิก เพราะฉะนั้นกว่าเราจะ pull ลงมาจาก
อืมครับ
Registry กว่าที่มันจะ extract ไฟล์ขนาด สี่ กิก ออกมา แล้วกว่าที่มันจะ start นะครับ มันต้อง take time พอสมควร ซึ่งกลับกันเนี่ย ในโลกของ Linux เนี่ยเขาแข่งกันเล็กถึงขนาดหน่วย Single Digit Megabyte แล้วนะ
อืม ถึงขั้นว่า Linux นี่หรือว่าภาษาโปรแกรมบางภาษาเนี่ยถึงขั้นโชว์ว่าตัวเองเนี่ยสามารถรันได้โดยที่ไม่มี distro
ใช่
อ่าไม่
distroless อ่า
distroless ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งวันนี้เราก็เห็นนะครับว่า Windows เองก็เข้าใจกระแสของการมาของ Containerized Application ก็ให้ความสำคัญแล้วก็พยายามจะพัฒนาตัวเองให้ขนาด Image ตัวเองลดลงเพื่อตอบโจทย์ใน เชิงของการใช้ Container Application มากขึ้นเหมือนกันนะครับ
อันนี้ผมยังไม่ชัวร์ว่า Windows Server สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเหลือขนาดเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเห็นว่าเขาพยายามพัฒนาเนี่ย ผมเห็นตัวเลขล่าสุดเนี่ยเหลือประมาณหนึ่งกิกกว่าๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เล็กลงมาเยอะมากของของเดิม
แล้วก็ใน announcement เองเนี่ยนะครับในประกาศเองเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเขามีการพัฒนาแล้วก็มีเครื่องมือใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับคอนเทนเนอร์ใส่มาเป็นส่วนหนึ่งของ Windows Admin Center เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ มันมีส่วนหนึ่งที่เขา include เพิ่มเข้ามานะคะ คือ Azure Kubernetes ที่สามารถใช้งานร่วมกันได้
เปิด เอ เค เอส บน Windows Server ได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคก็มีประเด็นที่น่าสนใจหลายๆมุมเลยที่น่าสนใจไม่แน่ใจน้องๆพี่ตกหล่นประเด็นไหนที่ยังเป็นเรื่องที่น่าหยิบยกมาคุยอีกบ้างไหมครับ
จะมีฟีเจอร์อื่นๆนะคะ เป็น key feature อื่นๆที่หนิงอยากจะเล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเด่นๆเลยคือเรื่องของเบราว์เซอร์ที่เราใช้งานกันทุกคนถ้าใช้
อืม
Microsoft จะคุ้นชิน Internet Explorer ใช่ไหมคะ พอเป็น Windows สองพันยี่สิบสอง
ครับ
เนี่ย พอ install เข้าไปปุ๊บ เราจะเห็นเลยว่า default browser อ่ะคือ Microsoft Edge แล้วไม่ใช่
อืม
Explorer แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ ที่เป็นเรื่องของการ support Nest Virtualization for เอ เอ็ม ดี Processor นะคะ
อืม ครับ
อันนี้เดี๋ยวอาจให้น้องถอนช่วยอธิบายนิดนึง
ครับก็ Nest Virtualization นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายแบบคร่าวๆก่อน Nest Virtualization เนี่ยมันเป็นการ run virtualize บน virtualize อีกทีหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นเราทำ
อืม
วี เอ็ม ขึ้นมาเครื่องหนึ่งแล้วก็เราอยากจะทำ lab run Hyper-V บน วี เอ็ม เครื่องนั้นนะครับ โดยปกติแล้วมันจะไม่สามารถทำได้ เราต้อง enable feature นี้ขึ้นมาก่อนที่เรียกว่า Nest Virtualization เพื่อให้เราสามารถใช้งาน วี เอ็ม ซ้อน วี เอ็ม ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับในเวอร์ชันก่อน Windows Server สองพันสิบเก้า อ่ะเขาจะ support การทำ Nest Virtualization เนี่ยกับ ซี พี ยู ที่เป็นของฝั่ง Intel เท่านั้น แต่พอปรับมาเป็น Windows Server สองพันยี่สิบสอง เขาได้มีการเพิ่ม ซี พี ยู ของทางฝั่ง เอ เอ็ม ดี เข้ามาด้วยครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจพวก Nest Virtualization นะครับ มันซ้อนลงไปได้เรื่อยๆไหมครับ หรือว่ามันได้แค่ชั้นเดียวคือ
จากที่เคยหาข้อมูลมานะครับ มันซ้อนลงไปได้เรื่อยๆครับ
จริงป่ะ เราน่ามาลองเล่นดูกันนะว่ามันจะพังตอนกี่ชั้น
แต่ ครับผม อันนี้ผมก็ยังไม่เคย test เหมือนกันว่าแบบซ้อนลงไปเยอะลึกๆ
คือเดี๋ยวนะแปลว่า nested virtualization ที่เราทำเนี่ยมันจะต้องเอา hypervisor ซ้อนบน hypervisor ซ้อนบนบน hypervisor hypervisor ตัวแรกเนี่ยมันต้อง enable ตัว nested virtualization ขึ้นมาให้ตัวถัดไปมันถึงจะซ้อนชั้นที่สามลงไปได้เลยนะพี่ริวนะแต่ผมชอบมากเลยนะผมบอกพี่ริว
อ่าใช่ครับ แต่เข้าใจว่า performance แต่ละชั้นนี่มันกินเยอะเหมือนกันนะครับ เวลาซ้อนลงไป
อ่ะชัวร์เลยครับผ่าน hypervisor มาแต่ละชั้นเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการคิดในการที่จะต้อง manage ตัวตัว memory กับ ซี พี ยู พอสมควรนะครับ
สมอบสมอบเพกันสนุกเลย
ใช่ใช่ใช่เอาประสบการณ์ส่วนตัวครับแค่ nested virtualization ชั้นแรกเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะพี่ริวนะ
คือผมเข้าใจว่าในแง่ของเมื่อเทียบกับการ management เนี่ยก็อาจจะกินไม่เยอะมากไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอมันมีแอปพลิเคชันบางอย่างที่ต้องการรีดทุกหยดของ ซี พี ยู ออกมาเนี่ย พวกนี้ก็จะเริ่มมีคนรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆละ
อ่าครับจริงๆแล้วถ้าจะเล่านะครับมันมีคอนเซปต์หนึ่งที่เขาเอาไว้ทำ sandbox ของคอนเทนเนอร์ครับพวกนี้เนี่ยซอฟต์แวร์
ครับ
sandbox ของคอนเทนเนอร์บางตัวเนี่ยนะครับมันต้องอาศัย nested virtualization เนี่ยครับในการทำด้วยไม่งั้นมัน
อืม
isolate เจ้าตัว คอนเทนเนอร์เนี่ยให้ไปอยู่ใน sandbox ไม่ได้ อันนี้ฟีเจอร์หนึ่งที่ต้องใช้ความสามารถเรื่องพวกนี้วันนี้พอ
อ่า ผมมีแชร์นิดนึงก็คือในแง่ของตัวเลข Hard Fact เนี่ยครับ ตัว Windows Server สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะขยายการ support นะครับ ขยาย RAM support เป็น สี่สิบแปด เทราไบต์ถ้ามีตังใส่นะครับ support core ซี พี ยู เนี่ยได้ถึง สองพันสี่สิบแปด core นะครับ แล้วก็เมื่อก่อนเราอาจจะนึกว่าเฮ้ยมันจะมีใครใช้ขนาดนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยผมเริ่มเห็น ซี พี ยู รุ่นใหม่ๆเนี่ยเริ่มใส่ core โหดนะครับ เครื่องหลังๆเนี่ยเริ่ม ห้าร้อย core เริ่มเห็นแล้วนะครับ
อืม
แต่ที่รีบก็ต้องอย่าลืมนะคะว่าก็ยิ่ง
อ่า เพราะฉะนั้นแล้ว
core เยอะ license ก็ยิ่งแพง
ใช่ใช่ครับกดกด
<laughs>
Azure เครื่องใหญ่สุดมานี่กดปิดแทบไม่ทันนะครับ คือบัตรเครดิตนี่วิ่งเห็นเห็นเลย อ่าครับแต่ในแง่ของ
อ่าฮะ
business บางอย่างมันมีความจำเป็นต้องเป็นใช้เครื่องอย่างเขา scale out หลายๆเครื่องไม่ได้ก็เลือกที่ดีครับ
ครับผมก็ในมุมมองธุรกิจเนี่ยรายจ่ายมันจะคุ้มค่าเมื่อคิดว่าสิ่งที่เราได้มามันสร้างรายรับได้คุ้ม
อืม
มีประเด็นเพิ่มเติมไหมครับพี่ลิ่ว
ผมว่าในตอนนี้เนี่ยเขาก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยประกาศรอบหน้าเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนอะไรขึ้นมาให้เห็นอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ได้ครับก็เดี๋ยวเราเฝ้ารอติดตามข่าว
ครับ
Windows Server สองพันยี่สิบสอง กันต่อนะครับ วันนี้ก็น่าจะประเด็นเท่านี้ที่เราหยิบยกมาจากงาน
ครับ
Ignite ที่เกี่ยวข้องกับ Windows Server สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถ้ามีประเด็นอะไรสงสัยอยากให้ชวนน้องหนิงกับน้องทอนนะครับมาเล่าเรื่อง Windows สองพันยี่สิบสอง ให้ฟังอีก มีบางเมนูไหนบอกว่าอยากให้ลงรายละเอียดอีก พวกเรายินดีนะครับที่จะชวนน้องทั้งสองคนมาเล่าให้ฟัง หรือมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจ บอกพวกเราผ่านคอมเมนต์ตามสื่อโซเชียลมีเดียที่ท่านได้เห็นตัวพอดแคสต์ของเรานี้ได้นะครับ
อืม
ก็สำหรับวันนี้คงประมาณนี้นะครับพี่ลิว
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการนะครับ แล้วก็ติดตามรายการ C THRU นะครับ ได้ทาง Facebook C THRU หรือว่า YouTube C THRU Channel นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ